สวัสดีค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสองตอนที่ผ่านมาของจ้าวฝู ในตอนแรกจ้าวฝูเกือบจะโดนชายแปลกหน้าตุ๋ยตูดเข้าให้ซะแล้ว ส่วนตอนที่สองก็มีคริสตัลโผล่ออกมาจากท้องฟ้า ซึ่งก็ทำให้จ้าวฝูถูกส่งไปที่โลกจุติสวรรค์ แล้วก็ไปรับมรดกสายเลือดของราชวงศ์ฉินขึ้นมา ตอนต่อไปจะเป็นยังไงกันบ้าง มาติดตามกันเลยนะคะ จ้าวฝูตอนที่สาม ค่าสถานะของหมู่บ้าน หลังจากที่สิ่งปลูกสร้างที่กล่าวขึ้นมานั้นปรากฏตัวขึ้น ร่างห้าร่างก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นมาอย่างช้าๆตรงหน้าของจ้าวฝู คนสองคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าต่างก็ดูอ่อนเยาว์ทั้งคู่ คนหนึ่งมีลักษณะที่เย็นชาและหล่อเหลา ส่วนอีกคนดูสุภาพเรียบร้อย และก็ดูเหมือนว่าจะได้รับการอบรมสั่งสอนมาเป็นอย่างดี ด้านหลังของพวกเขานั้นมีชายสองคนและก็ผู้หญิงอีกหนึ่งคน ชายคนหนึ่งมีรูปร่างกำยำและมีกล้ามเนื้อที่ดูราวกับเป็นช่างตีเหล็กในขณะที่อีกคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนกับเภสัชกร ส่วนฝ่ายหญิงนั้นค่อนข้างสวย และเธอน่าจะเป็นเจ้าของร้านตัดเย็บ พวกเขาทั้งห้าคนได้พูดพร้อมกัน พวกเราคารวะองค์เหนือหัว ทั้งห้าคนดูค่อนข้างงงงวยหลังจากที่ปรากฏตัวขึ้น แต่พวกเขาก็รู้สึกตัวอย่างรวดเร็ว แล้วก็คุกเข่าลงในขณะที่พวกเขาพูดออกมาพร้อมกัน ในตอนนี้จ้าวฝูเป็นผู้ปกครองแห่งตระกูลฉิน ซึ่งเขาได้รับมรดกฉินมาดังนั้นเขาจึงตอบกลับไปอย่างใจเย็น อืม ทั้งหมดลุกขึ้น ทั้งห้าคนลุกขึ้นยืนด้วยความสุภาพ จ้าวฝูก็เริ่มมองไปที่ค่าสถานะของพวกเขา โดยเริ่มต้นที่ชายหนุ่มที่หน้าตาเย็นชาและก็หล่อเหลาตรงหน้า เขามีชื่อว่า ไปฉี ระดับ เอส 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 สมญานาม เทพเจ้าแห่งการฆ่าฟัน ผลของสมญานาม สถานะทั้งหมดบวก สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ศัตรูรู้สึกกลัวลดกำลังรบของฝ่ายตรงข้าม และเพิ่มขวัญกำลังใจของกองทัพฝ่ายตนเอง อาชีพ ขุนพล ผลของอาชีพ สามารถถือครองสองด้านการทหารที่แตกต่างกันได้ คะแนนความสำเร็จ สามัญชน ศูนย์ทับสองร้อย เผ่าพันธุ์ มนุษย์ อายุ ยี่สิบสี่ เต็มร้อย ความภักดี เต็มร้อย ค่าสถานะ Strength สิบ Intelligence สิบ Con สิบ และ Agility สิบการบ่มเพาะพลัง ระยะที่ ศูนย์ เคล็ดวิชาการบ่มเพาะพลัง ไม่มี ทักษะ ไม่มี อุปกรณ์ เสื้อผ้าหยาบกร้าน รองเท้าผ้าหยาบกร้าน กางเกงผ้าหยาบกร้าน แม้ว่าจ้าวฝูจะคาดหวังไว้ว่าจะได้เห็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์ของตระกูลฉิน และขุนพลผู้ทรงอำนาจ แต่จ้าวฝูก็ยังรู้สึกประหลาดใจมาก เมื่อเขาได้เห็นไปฉี ไปฉีเป็นแม่ทัพที่แข็งแกร่งที่สุดในสี่แม่ทัพผู้ยิ่งใหญ่ในยุครณรัฐเขาต่อสู้ในศึกสงครามมานับครั้งไม่ถ้วนในตลอดช่วงชีวิตของเขา และชนะแทบจะทุกศึก เขาสังหารผู้คนไปมากกว่าหนึ่งล้านคนในช่วงชีวิตของเขา ดังนั้นเขาจึงถูกขนานนามว่าเป็นเทพเจ้าแห่งการฆ่าฟัน อย่างไรก็ตามบั้นปลายของเขานั้นไม่น่ารื่นรมนัก เขาถูกบังคับให้ปลิดชีพตัวเองด้วยความกลัวว่าเขาจะเข้าร่วมกับแคว้นอื่น หลังจากมองไปที่ค่าสถานะของไปฉีแล้ว จ้าวฝูหันไปมองชายหนุ่มที่ดูสุภาพเรียบร้อยแล้วก็ได้รับการสั่งสอนมาอย่างดีอีกคน เขามีชื่อว่าหลี่ซือ ระดับ เอส เอส สมญานาม สมุหนายก ผลของสมญานาม เพิ่มการสนับสนุนด้านการประชากร ดึงดูดประชากรบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการดึงดูดประชากรที่มีระดับสูงขึ้นบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ อาชีพ เจ้าหน้าที่ศาลพลเรือน ผลของอาชีพ สามารถเลือกอาชีพด้านการทหารได้หนึ่งประเภท Intelligence บวก สองเปอร์เซ็นต์ Con บวก สองเปอร์เซ็นต์ คะแนนความสำเร็จ สามัญชน ศูนย์ทับสองร้อย เผ่าพันธุ์ มนุษย์ อายุ ยี่สิบสาม เต็มร้อย ค่าสถานะ Strength หก Intelligence สิบ Con ห้า Agility สี่ การบ่มเพาะพลัง ระยะที่ ศูนย์ เคล็ดวิชาการบ่มเพาะพลัง ไม่มี ทักษะ ไม่มี อุปกรณ์ เสื้อผ้าหยาบกร้าน รองเท้าผ้าหยาบกร้าน กางเกงผ้าหยาบกร้าน หลังจากดูค่าสถานะของหลี่ซือแล้ว จ้าวฝูก็ไม่รู้สึกตกใจเลย หลี่ซือเป็นสมุหนายกที่มีชื่อเสียงของแคว้นฉิน และเขาได้ช่วยจักรพรรดิพระองค์แรกแห่งราชวงศ์ฉินรวบรวมประเทศจีนเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตาม บั้นปลายของเขาก็ไม่ค่อยดีนัก เขาถูกตั้งข้อหากบฏและถูกประหารชีวิตโดยการสับเอวขาดสองท่อน ต่อจากนั้นจ้าวฝูก็มองไปที่อีกสามคน คนแรกมีชื่อว่า หวางต้าหวู อาชีพช่างตีเหล็ก ทักษะการหลอมสร้าง สามารถสร้างอาวุธได้ คนที่สอง จางไปสู อาชีพเภสัชกร ทักษะการรักษา สามารถรักษาอาการป่วยได้ และคนที่สาม เหอหวิน วิชาชีพ ช่างตัดเย็บ ทักษะการตัดเย็บ สามารถสร้างของป้องกันได้ ทั้งสามคนที่กล่าวมานั้นมีระดับ S และค่าสถานะอื่นๆของพวกเขาก็ไม่สำคัญอะไรนัก ในโลกจุติสวรรค์ ระดับนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง มันมีทั้งหมด เก้า ระดับ โดยเริ่มต้นจากสูงสุดไปต่ำสุดได้แก่ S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  A B C D E และ F ระดับที่สูงกว่าหมายถึงความเร็วในการบ่มเพาะพลัง และความเข้าใจที่มากกว่า ระดับ E เร็วกว่าระดับ F สอง เท่า ระดับ D เร็วกว่าระดับ F สี่ เท่า ระดับ C เร็วกว่าระดับ F แปด เท่า ระดับ B เร็วกว่าระดับ F สิบหก เท่าเป็นต้น กองกำลังทหารก็มีระดับของมัน พวกเขาถูกแบ่งออกเป็นระดับ F ไปจนถึงระดับ S S S อย่างไรก็ตาม มันก็มีระดับย่อยอยู่ สาม ระดับสำหรับแต่ละระดับชั้น เช่น F ลบ F และ F บวก หลังจากดูค่าสถานะของพวกเขา จ้าวฝูบอกให้พวกเขารออยู่นี่ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปในห้องห้องหนึ่งของสำนักงานหมู่บ้าน ซึ่งมีลูกบาศก์สีม่วงกำลังลอยอยู่กลางอากาศอย่างเงียบงัน จากนั้นจ้าวฝูก็มองไปที่ค่าสถานะของหมู่บ้าน ชื่อหมู่บ้าน หมู่บ้านฉิน ระดับตำนาน ระดับนั้นเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์ทับห้าพัน พื้นที่หมู่บ้าน หนึ่ง ตารางกิโลเมตร อาณาเขตหมู่บ้าน สี่สิบหก ตารางกิโลเมตร ผู้อยู่อาศัย หกทับหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ทหาร ศูนย์ทับสี่ร้อยสี่สิบ ในทุกๆหมู่บ้านนั้นจะมีจำนวนประชากรและทหารไม่เกินจำนวนที่จำกัดเอาไว้ หมู่บ้านระดับเริ่มต้นส่วนใหญ่นั้นจะมีประชากรจำกัดอยู่ที่ สามร้อย คน หมู่บ้านระดับครามจะมีประชากรจำกัดอยู่ที่ สี่ร้อย คน หมู่บ้านระดับเงินจะมีประชากรจำกัดอยู่ที่ หกร้อย คน หมู่บ้านระดับทองจะมีประชากรจำกัดอยู่ที่ แปดร้อย คน และหมู่บ้านระดับตำนานจะมีประชากรจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพัน คน ในปัจจุบันมันแสดงให้เห็นว่าประชากรจำกัดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย คน เนื่องจากอีก หนึ่งร้อย คนนั้นได้รับมาจากค่าสถานะพิเศษของหมู่บ้าน ในขณะที่ขีดจำกัดทางทหาร สี่ร้อยสี่สิบ คนนั้น หมายถึงจำนวนของประชากรที่มีอาชีพทางการทหาร การสนับสนุนด้านประชากร หนึ่งร้อย คนนั้น เป็นการสนับสนุนด้านประชากรที่หมายถึงความจงรักภักดีของผู้อยู่อาศัย ถ้าการสนับสนุนด้านประชากรมากกว่า แปดสิบ หมู่บ้านจะดึงดูดผู้คนมากขึ้น หากการสนับสนุนด้านประชากรเป็นศูนย์ ผู้อยู่อาศัยจะเริ่มทรยศแล้วก็หนีไป และเมื่อการสนับสนุนด้านประชากรติดลบ มันจะดึงดูดอาชญากร คนเหล่านี้จะไม่ซื่อสัตย์และต้องติดตามอย่างใกล้ชิด เนื่องจากชาวบ้านห้าคนในหมู่บ้านนั้น จ้าวฝูก็ได้รับมาจากระบบ และพวกเขามีความภักดีหนึ่งร้อย การสนับสนุนด้านประชากรก็จึงเป็นหนึ่งร้อย ส่วนค่าสถานะพิเศษของหมู่บ้านในตอนนี้ก็คือ ผลผลิตพืชไร่ในเขตแดนบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลาการเติบโตของผลผลิตในเขตแดน ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ขีดจำกัดประชากรบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ค่าสถานะของผู้อยู่อาศัยสุ่มบวก หนึ่ง แต้ม ค่าสถานะของทหารบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดึงดูดประชากรบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสในการดึงดูดประชากรระดับสูงขึ้นบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขีดจำกัดของหมู่บ้านรองในตอนนี้เท่ากับ สี่ หมู่บ้านรองจะได้รับค่าสถานะพิเศษจากหมู่บ้านหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ หมู่บ้านปกติทั่วไปไม่สามารถมีหมู่บ้านรองได้ และต้องเลื่อนระดับไปเป็นหมู่บ้านระดับกลางก่อน ถึงจะสามารถมีได้ ในที่นี้หมู่บ้านระดับครามสามารถมีหมู่บ้านรองได้หนึ่งแห่ง หมู่บ้านระดับเงินสามารถมีหมู่บ้านรองได้สองแห่ง หมู่บ้านระดับทองสามารถมีหมู่บ้านรองได้สามแห่ง และหมู่บ้านระดับตำนานสามารถมีหมู่บ้านรองได้สี่แห่ง หลังจากดูค่าสถานะของหมู่บ้านแล้ว จ้าวฝูก็รู้สึกว่าหมู่บ้านของเขานั้นทรงพลังเลยทีเดียว อย่างไรก็ตาม มันก็น่าเสียดายว่าไม่ได้มีแค่ราชวงศ์ฉินเพียงราชวงศ์เดียวที่มีอยู่ในประวัติศาสตร์อันยาวนานนับพันปีของจีน มันมีราชวงศ์ศักดิ์สิทธิ์อยู่สามราชวงศ์อันได้แก่ เซี่ย ซาง และโจว เจ็ดแว่นแคว้นที่ทรงอำนาจในยุครณรัฐอันได้แก่ ฉี ฉู่ ฉิน หยาน จ้าว เว่ย และหาน ยุคสงครามฉู่ฮั่นได้แก่ ฉู่ และฮั่น สามก๊กได้แก่ ง่อ วุย และจก ห้าราชวงศ์ได้แก่ โฮ่เหลียง โฮ่ถัง โฮ่จิ้น โฮ่ฮั่น และโฮ่โจว สิบก๊กก็มี หวู บูเย่ หมิน ชู หนานฮั่น เฉียนสู่ โฮ่สู่ จิงหนาน หนานถัง และเป่ยฮั่น เนื่องจากชื่อแคว้นและราชวงศ์ในยุคนี้มีการรื้อฟื้นนำชื่อราชวงศ์ในยุคก่อนมาใช้เป็นอันมาก ดังนั้นเพื่อความสะดวกในการแยกแยะความแตกต่างของยุคสมัย นักประวัติศาสตร์จีนจึงได้เพิ่มคำลงในชื่อดังกล่าวอาทิเช่น โฮ่หมายถึงยุคหลัง เฉียนหมายถึงยุคก่อน เป้ยหมายถึงอยู่ทางเหนือ หนันหมายถึงอยู่ทางใต้ เป็นต้น ทั้งยังมีราชวงศ์และอาณาจักรอยู่นับไม่ถ้วน และถึงแม้จะมีหลายๆกองกำลังรวมประเทศให้เป็นปึกแผ่น แต่ก็ไม่ได้มีบุคคลระดับตำนานอยู่มากนัก และนี่คือเอกลักษณ์ของประเทศจีนเท่านั้น ประเทศที่รวมหลายๆแว่นแคว้นเอาไว้ด้วยกัน ในเวลาเดียวกัน ความเป็นปฏิปักษ์และความเกลียดชังก็จะถูกส่งต่อลงไปยังมรดกต่างๆ เช่น ฉี ชู เจ้า หยาน เว่ย และหาน ที่ซึ่งเกลียดชังฉิน หกแคว้นที่ถูกทำลายโดยฉิน แน่นอนว่าได้สาบานที่จะทำลายฉิน และความเกลียดชังนี้ก็ไม่สามารถประนีประนอมกันได้ มันเป็นสิ่งที่จะหายไปเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถูกทำลายเท่านั้น ฉินยังคงเกลียดชังศัตรูเช่นฮั่นและฉู่ที่เป็นผู้ทำลายฉิน กองกำลังอันวุ่นวายทั้งหมดจากประวัติศาสตร์นี้ได้ปรากฏขึ้นในโลกแห่งนี้ในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีคนธรรมดาที่สามารถพัฒนาเมืองของตนเองได้ด้วยการได้รับดวงใจแห่งเมือง หรือโดยการเอาชนะหมู่บ้าน เมื่อรวมกับเผ่าพันธุ์อื่นๆอีกนับไม่ถ้วน หลายๆคนก็คงจะสามารถจินตนาการถึงความโหดร้ายและความกระหายเลือด พร้อมกับความมืดมิดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ จ้าวฝูสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ปัดความคิดทั้งหมดออกไปจากสมอง เขาเดินออกจากสำนักงานและพาคนทั้งห้าไปยังจุดกำเนิด หมู่บ้านระดับเริ่มต้นจะสามารถอัญเชิญชาวบ้านใหม่ได้เพียง หนึ่งถึงสี่ คนต่อวันเท่านั้น หมู่บ้านระดับครามสามารถอัญเชิญได้ สามถึงหก คนต่อวัน หมู่บ้านระดับเงินสามารถอัญเชิญได้ ห้าถึงแปด คนต่อวัน หมู่บ้านระดับทองสามารถอัญเชิญได้ เจ็ดถึงสิบ คนต่อวัน และหมู่บ้านระดับตำนานสามารถอัญเชิญได้ เก้าถึงสิบสอง คนต่อวัน เนื่องจากสถานะหมู่บ้านพิเศษ และโบนัสสมญานามของหลี่ซือ หมู่บ้านจึงได้รับโบนัส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับดึงดูดผู้คน ดังนั้น หมู่บ้านฉินจึงสามารถอัญเชิญได้ถึง สิบเอ็ดถึงสิบห้า คนต่อวัน จ้าวฝูโบกมือไปทางจุดกำเนิด และชาวบ้านคนใหม่ก็เริ่มถูกอัญเชิญออกมา ร่าง สิบสาม ร่างได้ปรากฏขึ้นมาอย่างช้าๆ โดยเป็นผู้ชาย แปด คนและผู้หญิง ห้า คน บางคนเป็นผู้สูงอายุ ในขณะที่บางคนเป็นเด็ก ความจงรักภักดีของชาวบ้านใหม่นั้นไม่สูงมากนัก มันอยู่ที่ประมาณ หกสิบ จุด ดังนั้นการสนับสนุนด้านประชากรจึงลดลงจาก หนึ่งร้อย จุดเหลือ เจ็ดสิบ จุด เมื่อผู้คนถูกอัญเชิญออกมา จ้าวฝูตอนที่สี่ กองกำลังทหาร สำหรับระดับของพวกเขานั้น หมู่บ้านปกติระดับเบื้องต้นมักจะอัญเชิญได้ชาวบ้านระดับ F ส่วนชาวบ้านระดับ E จะอัญเชิญมาได้หนึ่งคนต่อสามวัน ชาวบ้านระดับ D หนึ่งคนต่อสิบสองวัน ชาวบ้านระดับ C หนึ่งคนต่อสี่สิบแปดวัน ชาวบ้านระดับ B หนึ่งคนต่อหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวัน และชาวบ้านระดับ A หนึ่งคนต่อเจ็ดร้อยหกสิบแปดวัน ในขณะที่ชาวบ้านระดับ S นั้นไม่สามารถอัญเชิญออกมาได้ในหมู่บ้านปกติ เพราะอย่างนี้ทุกๆคนจึงจะเห็นได้ว่าชาวบ้านระดับสูงนั้นหายากขนาดไหน ถ้าต้องใช้เวลามากกว่าสองปีเพื่ออัญเชิญชาวบ้านระดับ A ออกมาหนึ่งคน มันคงเป็นไปไม่ได้เลย ที่หมู่บ้านปกติจะอัญเชิญชาวบ้านระดับ S หรือเหนือกว่านั้นออกมา มันใช้เวลาค่อนข้างนานที่จะอัญเชิญชาวบ้านออกมาสำหรับหมู่บ้านปกติ เวลาจะลดลงสองในสามสำหรับหมู่บ้านระดับคราม และอีกสองในสามสำหรับหมู่บ้านระดับเงินเป็นต้น ชาวบ้านส่วนใหญ่ที่จะถูกอัญเชิญมาในหมู่บ้านระดับตำนานก็คือระดับ F บางส่วนจะเป็นระดับ E และมีระดับ D อยู่ประปราย มีน้อยมากๆที่จะเป็นระดับ C ส่วนระดับที่สูงกว่านั้นต้องใช้เวลามากกว่าสองวัน แต่เมื่อรวมกับค่าสถานะพิเศษของหมู่บ้านฉิน และผลของสมญานามของหลี่ซือ หมู่บ้านฉินจึงมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะดึงดูดประชากรที่มีระดับสูงกว่า ดังนั้นมันจึงต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งวันสำหรับหมู่บ้านฉิน เพื่ออัญเชิญชาวบ้านระดับสูงมา จากคนที่ถูกอัญเชิญมาทั้ง สิบสาม คน มีระดับ C อยู่หนึ่งคน ระดับ D สองคน ระดับ E สาม คน และระดับ F อยู่เจ็ดคน หลังจากนั้นจ้าวฝูได้นำไปฉีและเด็กหนุ่มหกคนที่พอมีพลังต่อสู้มาที่แผ่นศิลาหินห้าก้อน แผ่นศิลาหินห้าก้อนก็คือ แผ่นศิลาเปลี่ยนอาชีพ และแผ่นศิลาหินทั้งสี่อันนั้นก็สามารถใช้เพื่อเปลี่ยนอาชีพของคนคนหนึ่งได้ คนแรก ทหารฉิน ทหารระดับ E รายละเอียด ทหารฉินที่กวาดผ่านและทำลายทั้งหกแว่นแคว้น ผลก็คือทหารทุกๆคนที่เปลี่ยนอาชีพจะได้รับเคล็ดวิชาการบ่มเพาะพลังขั้นพื้นฐาน หรือที่เรียกว่ามนตราฉิน ทั้งหมดนี้คือคำอธิบายของทหารฉินและอาชีพต่างๆก็มีดังนี้ อันแรกก็คือทหารราบ ซึ่งสามารถเลือกได้ว่ามีมือกระบี่ นักดาบ หรือพลหอก หลังจากเปลี่ยนอาชีพ พลทหารจะได้รับทักษะเฉพาะของอาชีพนั้นๆ ตัวอย่างเช่น มือกระบี่ จะได้รับ skill เคล็ดกระบี่พื้นฐาน และโบนัสของอาชีพ Strength บวกสอง และ Con บวกสอง อันที่สองก็คือ ผู้ถือโล่ ซึ่งสามารถเลือกทหารโล่และกระบี่ หรือว่าจะเป็นทหารโล่และหอก พวกเขาจะได้รับ skill โล่ป้องกันและโบนัสของอาชีพ Strength บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Con บวก สามเปอร์เซ็นต์ อันที่สามคือนักธนู ซึ่งสามารถเลือกนักดาบธนู หรือนักธนูดาบสั้น พวกเขาจะได้รับ skill เคล็ดวิชาการยิงธนูพื้นฐาน และโบนัสอาชีพ Strength บวก สองเปอร์เซ็นต์ และ Agility บวก สองเปอ เปอร์เซ็นต์ อันที่สี่ก็คือทหารม้า ซึ่งสามารถเลือกทหารม้ากระบี่ ทหารม้าดาบ หรือทหารม้าหอก พวกเขาจะได้รับ skill ความชำนาญในการขี่ม้า และโบนัสของอาชีพ Strength บวก สองเปอร์เซ็นต์ Con บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Agility บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันที่ห้านั้นไม่ใช่อาชีพการต่อสู้ แต่เป็นแผ่นศิลาเปลี่ยนอาชีพบัณฑิต ซึ่งอนุญาตให้มีคนเปลี่ยนอาชีพไปเป็นบัณฑิตได้สิบคน พวกเขาจะได้รับ skill ค้นคว้า และโบนัสอาชีพ Intelligence บวก สี่เปอร์เซ็นต์ จำนวนบัณฑิตนั้นถูกจำกัดไว้อย่างมากที่สิบคน และพวกเขาจะเป็นตัวการในการค้นคว้าทุกๆประเภท อย่างเช่น การเกษตรกรรม ซึ่งจะช่วยเพิ่มผลผลิต การเลี้ยงสัตว์ ซึ่งจะช่วยในการควบคุมสัตว์ป่าที่ดุร้าย หมักสุราจะช่วยในการทำไวน์ชั้นดี แน่นอนว่าบัณฑิตระดับสูงกว่านั้นย่อมดีกว่า ดังนั้นจ้าวฝูจึงไม่ได้มีแผนที่จะเปลี่ยนอาชีพของใครให้เป็นบัณฑิตในวันนี้ เนื่องจากหมู่บ้านเพิ่งก่อตั้งขึ้นมา เขาสามารถเปลี่ยนอาชีพฟรีได้เพียง ห้าสิบ ครั้ง หลังจากเปลี่ยนอาชีพครบ ห้าสิบ ครั้งแล้ว เขาจะสามารถเปลี่ยนอาชีพได้โดยการจ่ายเงินเหรียญทองแดงจำนวนหนึ่ง จ้าวฝูได้เปลี่ยนชาวบ้านหกคนที่เขานำมาเป็นทหารราบ จ้าวฝูนั้นนับถือไปฉีมาก ดังนั้นเขาจึงหันมาถามว่า ไปฉี ท่านต้องการการเปลี่ยนเป็นอาชีพอะไร ท่านสามารถเลือกได้ด้วยตัวเองเลย เมื่อได้ยินเช่นนี้ ไปฉีจึงพยักหน้า เนื่องจากขุนพลสามารถเลือกอาชีพได้สองอาชีพ เขาเลยเลือกทหารม้าแล้วก็ทหารราบ ส่วนจ้าวฝูนั้น เขาได้เลือกทหารราบ เขาไม่ชอบใช้กระบี่หรือหอก ดังนั้นเขาจึงเลือกดาบแล้วก็ได้รับเคล็ดวิชาดาบพื้นฐาน รวมทั้งมนตราฉิน มันเป็นไปได้ที่จะฝึกปรือโดยใช้เคล็ดวิชาการบ่มเพาะพลัง และการบ่มเพาะพลังในปัจจุบันของเขานั้นเป็นเพียงขั้นที่ศูนย์เท่านั้น ซึ่งเขาสามารถเพิ่มมันได้ด้วยการบ่มเพาะพลังเท่านั้น การบ่มเพาะพลังนั้นแบ่งออกเป็นเก้าขั้น และแต่ละขั้นแบ่งออกเป็นเก้าระดับ ทุกครั้งที่ผ่านหนึ่งระดับ เขาหรือเธอจะได้รับค่าสถานะทั้งหมดบวกหนึ่งแต้ม ในส่วนเฉพาะของการมีหมู่บ้านระดับตำนานเท่านั้น ที่จะทำให้คนผู้นั้นได้รับเคล็ดวิชาการบ่มเพาะพลังที่สอดคล้องกัน และมีอาชีพทางทหารที่ครอบคลุมเช่นนี้ ถ้าเป็นหมู่บ้านปกติ พวกเขาจะสามารถเปลี่ยนได้แค่ทหารอาสาระดับ เอฟ ในตอนเริ่มต้น และจะต้องหาเคล็ดวิชาการบ่มเพาะพลังมาด้วยตัวเอง ในที่แห่งนั้นมีเมล็ดข้าวสาลีในสำนักงานหมู่บ้าน เครื่องมือการเกษตรอย่างง่าย เครื่องเหล็ก และอาวุธในโรงหลอม เสื้อผ้าในร้านตัดเย็บ และยาพื้นฐานในร้านขายยา จ้าวฝูแบ่งหน้าที่โดยให้ผู้หญิงไปเก็บผลไม้ป่า และผลเบอร์รี่ทั้งหลาย ในขณะที่พวกผู้ชายให้ไปตัดไม้และก็สร้างบ้านและรั้ว หลังจากลงหลักปักฐานกันแล้ว พวกเขาก็สามารถเริ่มทำการถางป่าเพื่อทำการเกษตรกันได้ ในตอนนั้นเอง เมื่อหลี่ซือเห็นว่าจ้าวฝูกำลังจะไปตัดไม้ด้วยตัวเอง เขาก็รีบร้องเรียกออกมาอย่างรวดเร็วว่า นายเหนือหัว โปรดพักเถอะ พวกเราจะยอมให้นายเหนือหัวทำงานหนักแบบนั้นได้อย่างไรกัน เมื่อได้ยินดังนั้น ทุกคนก็รู้สึกกังวลมากว่าจ้าวฝูจะทำให้ตัวเองเหนื่อย เมื่อจ้าวฝูเห็นเรื่องนี้ ในที่สุดหัวใจอันเย็นชาของเขาก็เริ่มผ่อนคลายลง และเขาได้ยิ้มออกมาเล็กน้อย ในขณะที่พูดว่า ไม่ต้องเป็นห่วงข้า แค่คิดว่าข้าเป็นเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวของพวกเจ้าก็พอแล้ว เมื่อหลี่ซือได้ยินเช่นนี้ ท่าทางของเขาก็อึดอัด จ้าวฝูเป็นผู้สืบทอดของจักรวรรดิฉิน และวันหนึ่งเขาจะกลายเป็นจักรพรรดิ ทุกคนจะปฏิบัติกับเขาราวกับเป็นเพื่อนกันได้อย่างไร นั่นเป็นการหมิ่นประมาท อย่างไรก็ตามในขณะที่เขากำลังจะพูดอะไรบางอย่าง จ้าวฝูก็พูดตัดหน้าเขา เอาล่ะ เดี๋ยวมันจะสายเอานะ เราไปตัดไม้กันเถอะ หลี่ซือก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อ แต่ความเคารพต่อจ้าวฝูนั้นกลับเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากทำงานไปได้สักระยะหนึ่งแล้ว ในที่สุดพวกเขาก็สร้างบ้านไม้ขึ้นมาได้สองสามหลัง และรั้วอย่างง่ายๆ ความจงรักภักดีของผู้อยู่อาศัย สิบสาม รายก็เพิ่มขึ้นเป็น สิบ จุด พร้อมกับให้การสนับสนุนด้านประชากรเพิ่มขึ้นมาถึง แปดสิบ จุด ในเวลากลางคืน ไปฉีได้ไปล่ากวางป่าและกระต่ายมา สองสาม ตัว ทุกคนนั่งรอบกองไฟขนาดใหญ่ด้วยกัน ทำให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อย่างไรก็ตาม จ้าวฝูนั้นเคยชินกับการอยู่คนเดียว และไม่กล้าร่วมด้วย ดังนั้นเขาจึงอยู่แต่ในบ้าน โดยปกติแล้ว การฆ่าสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่มนุษย์ในโลกจุติสวรรค์ จะไม่ส่งผลให้ดอกเหรียญทองแดงเพียงเล็กน้อย ในเวลาเดียวกัน ชาวบ้านหรือทหารที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่นๆนั้น จะเพิ่มประสบการณ์ของหมู่บ้าน ซึ่งช่วยให้ระดับหมู่บ้านนั้นเพิ่มขึ้น ในเวลานั้นเอง หลี่ซือได้เดินเข้ามาพร้อมกับจานไม้ที่มีเนื้อกวางปรุงสุกอย่างระมัดระวังและกล่าวว่า ฝ่าบาท โปรดกินเถิด จ้าวฝูพยักหน้า หลังจากทำงานหนักมา เขาก็รู้สึกหิวมาก เขาหยิบตะเกียบไม้ที่พวกเขาทำขึ้นมาและลิ้มรสมันหนึ่งชิ้น แล้วก็พบว่ามันสดและอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ในตอนที่เขากำลังจะกินต่อ เมื่อเขาเห็นหลี่ซือยืนอยู่อย่างสุภาพด้านข้าง เพื่อเตรียมพร้อมที่จะตอบสนองความต้องการของเขา เขาก็อดไม่ได้ที่จะพูดออกมา หลี่ซือ ท่านไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นี่กับข้าหรอก ท่านสามารถออกไปข้างนอกได้ ข้างนอกนั้นดูมีชีวิตชีวากว่ามาก หลี่ซือก็ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะตอบว่า มันดีกว่าที่ข้าจะอยู่กับท่าน จ้าวฝูรู้สึกอบอุ่นเล็กน้อยอยู่ภายในใจของเขา แล้วก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เขายังคงกินเนื้อกวางต่อ เมื่อไปฉีเดินเข้ามาอีกและยืนอยู่เคียงข้างเขา อืม ความคิดของท่านเกี่ยวกับอนาคตของฉินคืออะไร จ้าวฝูที่กำลังกินเนื้อกวางอยู่ถามขึ้นมาอย่างฉับพลัน หลี่ซือเป็นสมุหนายกของจักรวรรดิ และไปฉีก็เป็นแม่ทัพที่เลื่องชื่อ ความเข้าใจและความรู้เกี่ยวกับยุทธวิธีของพวกเขานั้นมีมากกว่าจ้าวฝู ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ทำหน้าที่ด้วยความหยิ่งผยองและขอความเห็นอย่างจริงใจแทน ในตอนที่โลกทั้งใบเป็นกระดานหมากอันวุ่นวาย แต่มันก็ไม่มีอะไรที่แน่นอน ทั้งชีวิต ความตาย วีรบุรุษ นักบุญ และตัวละครอันน่าพรั่นพรึง ก็ไม่มีอะไรที่แน่นอนด้วย มันไม่แน่นอนทั้งใครที่เป็นผู้เล่นหรือตัวหมาก มันไม่มีสิ่งใดที่แน่นอน หากพวกเขาไม่ได้เตรียมตัวและล้มเหลวต่อการก้าวไปในแต่ละก้าว สิ่งที่รอคอยพวกเขาอยู่ก็มีแต่ความล้มเหลว แล้วก็ความตายเท่านั้น ก็จบไปแล้วจ้า พรุ่งนี้จะมาสรุปสองตอนนี้ในตอนใหม่นะจ๊ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย